สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวบ้านมาบ้านป้าเขียวนะคะฝนฟ้าลมแรงมากนะคะหนูนะมามืดตึ๊บเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าแมวก็จะรีบพูดต้นไม้นะคะวันตอนนี้ป้าเขียวก็กางร่มให้ป้าแมวเนาะอ่ะป้าเขียวฝากเบอร์ก่อนค่ะ
อ่าเบอร์ศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่ห้าเก้าแปดศูนย์สี่ค่ะ
นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวไม่ได้เขียนใส่กระดาษเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้ายังไงถ้าโทรหรือติดต่อป้าเขียวไม่ได้ก็ติดต่อป้าแมวนะคะเดี๋ยวป้าแมวจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะวันนี้ป้าเขียวขายบอน คืออยู่ราคาที่ถ้าโอนนะคะถ้าโอนค่าส่งนะคะถ้าโอนห้าสิบบาทปลายทางเจ็ดสิบบาทป้าเขียวขายถูกมากนะคะเพราะว่าตู้บอนมันพังเลยนะคะ เอฟ ซี ตู้บอนพังเนาะ เอฟซีช่วยป้าเขียวซื้อหน่อยนะคะต้องต้องทำตู้บอนใหม่หมดนะคะวันนี้นะแต่ว่าไม้เนี่ยแข็งแรงทุกต้นนะคะไม่ได้เสียอะไรเลยนะอันนี้คือเป็นลูกไม้นะคะขายยี่สิบบาทนะคะ
ลมพัด
เอฟ ซี ยี่สิบบาทนะคะ ยี่สิบบาททุกต้นนะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาทเนาะป้าเขียวเนาะ
ค่ะปลายทาง
อ่ะไปทางเจ็ดสิบบาทถ้าโอนห้าสิบบาทนะคะ เอฟซี
ค่ะ
เนาะ
น้ำหนักมันเกินอยู่แล้วค่ะ
อืมอืมถ้าถ้าว่า เอฟ ซี ซื้อสักสามสิบต้นหรือสี่สิบต้นนี่ก็ช่วย ช่วยค่าส่งป้าเขียวเพิ่มหน่อยนะคะอันนี้คือเฉพาะลูกไม้นะคะเน้นเฉพาะลูกไม้นะค่ะลูกไม้เนี่ยสวยทุกต้นนะคะป้าแมวบอกก่อนนะนี่นะคะ เอฟ ซี ดูนะคะมันมีหลายหน้ามากนะวันนี้ป้าแมวไม่สามารถจับ จับให้ เอฟ ซี ดูได้เลยเนาะนี่นะคะสวยๆทุกต้นค่ะรับรองนะคะสวยทุกต้นนะคะนี่นะป้าแมวแพนกล้องให้ดูนะคะ สวยทุกต้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทแล้วไซส์เขาเนี่ยคืบกว่าแล้วนะคะแล้วก็ใบแข็งแรงทุกต้นนะคะนี่นะป้าแมวพาชมนะคะ สวยทุกต้นค่ะคือคืบคืบคืบกว่าเนี่ย เกือบครึ่งของไม้บรรทัดแล้วนะค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาด้านนี้เลยนะคะ ค่ะอันนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎด่างสวยแบบนี้เลยนะคะสวยทุกต้นเลยวันนี้ ขายให้ห้าเจ็ดสิบบาทนะป้าเขียวเนาะเจ็ดสิบบาทนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะยอดมงกุฎด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะอ่ามาต้นนี้นะคะ ค่ะต้นนี้ชื่อวิมลสาครนะคะ เอฟ ซี วิมลสาครป้าเขียวขายให้ราคาห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ
วิมลสาครนะคะห้าสิบบาทจาก เอฟ ซี บอกราคาป้าเขียวด้วยนะคะ ค่ะแล้วต่อมาต้นนี้นะคะเป็นไม้ใบกลมนะคะซึ่งไม่ทราบชื่อนะคะเอาไปห้าสิบบาทจ้า นะคะ ค่ะต้นนี้ป้าเขียวลืมชื่อนะคะนี่เนาะป้าเขียวขายอยู่ในกระถางดูไซส์ ไซส์หกนิ้วนะคะไซส์ใหญ่นะคะป้าเขียวขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นนี้นะ แล้วมาด้านนี้ค่ะเป็นปู่เมฆนะคะปู่เมฆค่ะเอาไปห้าสิบบาทนะคะปู่เมฆนะห้าสิบบาทจ้ะ ก็แมวรีบเนาะ เอฟ ซี ก็ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะมาต้นนี้ค่ะเป็นพลอยชมพูกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถางนี่นะคะกระถางหกนิ้วค่ะนี่นะคะกระถางหกนิ้วนะจ๊ะมีสามต้นนะคะพลอยชมพู
ร้อยห้าสิบ
สายสวยๆแบบนี้เลยนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วด้านนี้องคุลิมาน เอาไป เจ็ดสิบบาทค่ะ เพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีนี่นะคะเพชรเจ็ดสีกัดเม็ดสีให้สวยๆแบบนี้แล้วเอาห้าสิบบาทนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี อันนี้สุชาดาไม่เนี่ยป้าเขียว
อ่าใช่
สุชาดาถ้าถ้าถ้าพูดผิดชื่อก็อาจจะเป็นวิชุดาอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืมอืมคล้ายๆกัน
ค่ะป้าแมวก็ขอโทษนะคะเอาห้าสิบบาทจ้ะ ห้าสิบบาทนะคะมีอยู่อยู่มีอยู่สองกระถางนะคะนี่นะมีสองกระถางจ้ะ ค่ะแล้วต่อมาด้านนี้นะคะ ค่ะด้านนี้เป็นบอน บอนเป็นฟอร์มคู่ เอฟ ซี อ่า
มา
เป็นลูกไม้ของ เดี๋ยวก่อนนะ ค่ะต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้ลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะคะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะคะกับต้นกับอะไรก็ไม่ทราบชื่อเนาะเนี่ยเนาะอันนี้ใบมันหักป้าเขียวเด็ดทิ้งไปนะ
อืม
เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะป้าเขียวขายให้อยู่ที่ห้าสิบบาท
อ่ะ
นะห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทนะคะนี่นะ ใบนี้มีตำหนินิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหักทิ้งไปเลยเนาะห้าสิบบาทนะจ๊ะ เป็นฟอร์มกอนะคะนี่ก็สวยนะคะนี่อันนี้ป้าเขียวก็เอาห้าสิบบาทจ้า นะคะห้าสิบบาทนะคะ แล้วส่วนมาขุนไกขุนไอ้นกขุนไกไม่ป้ายเขาเรียกว่านกสุดแสวงนะคะสามสิบบาทจ้ะสามสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาต้นนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเขียวมรกตนะคะคุณหญิงนะคะคุณหญิงไม่ยังป้ายไม่สวยเขาเรียกว่ามรกตนะคะนี่นะนี่ต้นนี้มาแบบนี้นะคะแผงมาแบบนี้เลย นี่นะคะเอาต้นนี้ขอเจ็ดสิบบาทกันแล้วกันเขาแผงมานะคะเจ็ดสิบบาทเป็นฟอร์มนะคะ บอกป้าเขียวด้วยนะคะ อันนี้เป็นบอนใบไผ่นะคะบอนใบไผ่บอนใบไผ่นะคะกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นมีสองกระถางนะคะ นี่ลายลายกระดูกใบเขาชัดเจนค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะนี่นะเจ็ดสิบบาทจ้ะเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทจ้ะ นะคะมีสองกระถางนะคะเจ็ดสิบบาท แล้วมาด้านนี้นี่นะคะ เป็นนางไหมอ่ะนางไหมแผงอ่ะเป็นฟอร์มกอจ้ะเอาห้าสิบบาทนะจ๊ะนางไหมแผงนะคะห้าสิบบาท ต่อมาเป็นบัวหิมะค่ะบัวหิมะเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ต้นนี้บอน นาคราชเขาแผงนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นนาคราชแผงนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่มีต้นเดียวนะเป็นฟอร์มกอจ้ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ หนุมานเลยจำไม่ได้นะมันแผงอะ เอาเจ็ดสิบบาทแล้วกันมีมีสี่ต้นนะคะเป็นหนุมานนะคะนี่นะ เจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วตอนต่อมาด้านนี้เป็นม้าแก้วนะคะม้าแก้วหน้าแดงนะคะม้าแก้วหน้าแดงเอาไปกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะ แต่นี่เป็นฟอร์มฟอร์มกอนะคะในกระถางนี้มีสามต้นป้าเขียวขอหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ ถ้ามีต้นเดียวเจ็ดสิบบาทฟอร์มกอหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
อันนี้อะไร
นี่เก้าทับด่างจ้ะ เก้าทับด่างก็ไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ เท้าลำไพนะคะเท้าลำไพ เท้าลำไพขอเก้าสิบบาทนะจ๊ะณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ด่างแบบนี้นะคะนี่นะด่างสวยๆแบบนี้เลย เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางหกกระถางแปดได้เลยนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ฝนมันตกใส่มันเลยเป็นไอ้นี่ พี่เขียวไม่ยื่นร่มมาให้หนูอ่ะมัน
มันมันย้อยเนี่ยเนี่ยมันย้อยมากับอันนี้เนี่ย
มันซูม มันซูมกล้อง
ย้อยกับหลังคามา
อืม
หยุดใส่พอดี ได้ไหมแตะได้ไหม
ได้มันซูมกล้อง
เออ
มันกลายเป็นซูมกล้องฝนนะเม็ดเม็ดฝนนะคะ เอฟ ซี ขอประทานอภัยนะคะขอทานโทษโทษเนาะเอามาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นพญากัมพุชค่ะพญากัมพุชนะคะเป็นฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะพญากัมพุชค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้า ค่ะส่วนมาด้านนี้นะคะเศรษฐีสุพรรณที่ยังไม่กัดสีเนาะมันมันนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะ มันหยดมันหยด กล้องไอ้ฝนเม็ดฝนมันหยดนะคะ เอฟ ซี เศรษฐีสุพรรณฟอร์มกอแบบนี้นะคะนี่นะ ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ
มีกระถาง
แบบนี้เลยนะมีกระถางเดียวค่ะ เอาห้าสิบบาทจ้ะ ถ้ากล้องมันมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว เอฟ ซี เห็นชัดไหมเนาะป้าแมวไม่ค่อยเห็นนะคะถ้าเป็นยังไงบอกด้วยนะคะเพราะว่า มันโดนฝนค่ะ นะ ตัวนี้เป็นลูกไม้ด่างนะคะเป็นลูกไม้ด่างนี่นะคะ เอฟ ซี ด่าง แบบนี้เลยนะคะด่างสวยนะคะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว
เจ็ดสิบบาทแล้ว
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะด่างสวยๆแบบนี้นะคะเจ็ดสิบบาท อันนี้เป็นลูกไม้ของธาตุบางแก้วนะคะ เจ็ดสิบบาทจ้ะเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอจ้ะ เป็นลูกไม้นะคะ นี่นะคะเป็นลูกไม้ด่างแบบนี้นะคะต้นเมื่อกี้เนี่ยเขาจะด่างขึ้นแบบแบบนี้เลยนะนี่นะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ แล้วก็หลวงปู่แหวนนะคะหลวงปู่แหวนมีอยู่ต้นเดียว หนึ่งร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะเป็นฟอร์มกออย่างนี้นะ นี่ต้นเดียวมั้งเนี่ยอันนี้อันนี้สองต้นเจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะ สวยๆเลย นี่นะคะเป็นลูกไม้เจ็ดสิบบาทนะเขียว
อืม
เจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี
ค่าเป็นแก้ว
เป็นลูกไม้ทัดบางแก้วค่ะสวยมากนะคะ นี่อันนี้ยิ่งสวยเลยเจ็ดสิบบาทเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ต่อมาเป็นเศรษฐีสุพรรณค่ะโอ้โหกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้ป้าเขียวขายให้ราคาเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ นี่นะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี นี่นะ นี่นะคะ
กัดสีแล้ว
อืม เอฟ ซี ก็วิดีโอคอลหาป้าเขียวได้นะคะ มาด้านนี้จ้า อันนี้ชื่ออะไรเนาะป้าเขียวลืมชื่อแกเมื่อกี้พูดอยู่ อ่ะตอนนี้ป้าแมวลืมชื่อนะแต่แต่มันมีชื่ออยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนชื่อให้นะคะเอาเจ็ดสิบบาทจ้ะ
เดอะ
นี่นะคะเจ็ดสิบบาท
ฟอร์มกอ
มีในในกระถางมีสองต้นทุกกระถางนะคะ มีสองต้นทุกกระถางค่ะ ต่อมาเป็นหนุมานประสานกายค่ะเท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว
เท่าไรเดียวป้าแมว
ร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ
จ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
มีสองต้นในกระถาง
มีสองต้นในกระถางนะคะต้นนี้ป้ายมาแบบนี้นะคะหนุมานประสานกายจ้ะ ก็ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ค่ะต่อมาเป็นอสงไขยค่ะป้ายสวยๆแบบนี้เลยเท่าไหร่เอ่ย
ร้อย
หนึ่งร้อยบาท นะจ๊ะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ
มีต้นเดียว
จ้ะอันนี้เป็นมหาเศรษฐีจ้ะใช่ไหมถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะคะ
อืมมหาเศรษฐีป้า
มหาเศรษฐีป้ายค่ะเท่าไหร่ป้าเขียว
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ โอ้วันนี้ช่วยช่วยช่วยป้าเขียว เอฟ บอลหน่อยนะคะ เอฟ ซี
วันนี้ ตอนนี้
อันนี้กวนอู เท่าไหร่เอ่ยเป็นฟอร์มกออย่างเงี้ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทอันนี้ อันนี้จะเหมือนฮองเฮาหรือเท้าพันตาไม่แน่ใจเลยนะคะห้าสิบบาทนะคะนี่นะ
คนอูหมดนะ
ห้าสิบบาทนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะป้าเขียวยังมีบอนใบไผ่สวยๆนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะบอนใบไผ่เขาจะยิ่งโตมายิ่งสวยนะคะนี่ นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะบอนใบไผ่นะคะ อันนี้เป็นหลวงราชไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี หลวงราชไซส์แม่พันธุ์เลยเนาะนี่นะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเลยนะคะป้าเขียวขายให้หนึ่งร้อยบาทนะล่มบัง นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะแล้วมาพวกนี้นะคะนี่ตรงนี้หลวงราชเสน่หาค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทส่วนเพชรเจ็ดสีในนี้ป้าเขียวก็ขายให้ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้ที่มีด่างแบบเนี้ยป้าเขียวขายเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท
อันนี้เหมาไปเลยเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเลยเนาะ
ทุกกระถางอ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบบาททุกกระถางค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางจ้ะ
อันนี้มันอะไรอ่ะป้าแมว จะไปได้ไหมเนี่ย อ่อนจัง
ด้านนี้เป็นธาตุบางแก้วเป็นไม้ผ่าหัวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะราคาเจ็ดสิบบาทนะคะธาตุบางแก้วสวยๆแบบนี้นะคะมีสองกระถางค่ะ มาต้นนี้นะคะเป็นศิลาหุ้มทองแผงเขียวนะคะนี่นะที่มือป้าแมวขายไอ้ถืออยู่นี่นะคะ ต้นนี้ป้าแมวเออ ป้าเขียวขายให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะศิลาหุ้มทองแผงเขียวด่างนะคะ ด่างสวยๆเลยเนาะ
สุดรัก
อันนี้วางก่อน
จำไม่ได้ เตะไป
อันนี้สุดรักด่าง เท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว
แปดสิบบาทอ่ะ
แปดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี แปดสิบบาทจ้ะ
สวยอ่ะ
อืมสวยสวยอันนี้
เสร็จแล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย
มงกุฎจักรพรรดิ
มงกุฎจักรพรรดิเท่าไหร่
หรือ
มันไม่ใช่มงกุฎจักรพรรดิตัวนี้มันชื่ออะไรวะลืมจ้ะ
ศิลาเพชรหรือ
เออเท่าไหร่พี่เขียวตัวเนี้ย
อะไรสุวรรณโชติหรือ
เออ
เพชรสุวรรณโชติ
ไม่ใช่ เอาเดี๋ยวจำเดี๋ยวป้าแมวหาชื่อให้นะคะตัวนี้เท่าไหร่เอ่ยป้าเขียว
มีชื่อ มันมีสองต้นแล้วนะด่าง
สองต้นคู่ใช่ไหม
อืม
ในกระถางสองต้นคู่นะคะในกระถางสองต้นคู่เนาะ
อืม
เขามีชื่อปักให้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ลบหมดแล้ว
นี่ไง เพชรเมืองนนท์
เออเออเพชรเมืองนนท์
เพชรเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี มีสองต้นนะคะนี่นะหลอดใหม่มาด่างแล้วนะคะนี่นะ
เอาร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาทนะคะร้อยสามสิบบาทจะร้อยห้าสิบก็ไม่ร้อยห้าสิบพี่เอ้ย อะ
<laughs> ห้าสิบก็ได้เอาเอามีทั้งสองต้น
เอาเอาเท่าไหร่ร้อยห้าสิบนะ
แค่
อ่าร้อยห้าสิบบาทจะมีสองต้นนะจ๊ะร้อยห้าสิบบาท
อันนี้เศรษฐีพันล้านไหม
เออ
เศรษฐีพันล้าน
เท่าไหร่เอ่ย
ด่าง
จ้ะเอาร้อยหนึ่ง
อ่ะ
เอาร้อยหนึ่ง นี่นะคะร้อยหนึ่ง
ราคาร้อย
อันนี้เล็บมังกรด่างจ้ะ เท่าไหร่ป้าเขียว
โอ้ เอาป้าแมวว่าไปเลย
ป้าแมวขายให้ร้อยห้าสิบนะคะเล็บมังกรด่างนะร้อยห้าสิบบาท
ผมมาแล้ว
อืมผลมาแล้วนะคะ เอฟ ซี
อันนี้ลูกไม้ด่าง
ลูกไม้ด่างเอาเจ็ดสิบบาทไปเลยนะคะ
อ่าเป็นสิบบาท
วันนี้นะช่วย เอฟ บอลสีป้าเขียวหน่อยนะคะเดี๋ยวป้าแมวต้องมาช่วยทำตู้อีกแล้ว ค่ะ มีอะไรอีกไหมป้าเขียว
แล้วก็
ผลมาแล้ว มามาก่อเกต อ่ะก่อเกตนะคะก่อเกตต้นนี้เอาไปร้อยห้าสิบบาทจ้า เจนสองนะคะก่อเกตต้นนี้นะ
เป็นสอง
จ้าเจนสองนะ
ตัวนี้ใบมีตำหนิ
อ่ะ
ร้อยนะ
ต้นนี้ใบมีตำหนิเฮ้ยเก็บไว้สวยๆกันไม่ต้องขาย อ่ะนี่นะคะป้าแมวพาชมบอลป้าเขียวนะคะเดี๋ยวป้าแมวต้องรีบเก็บแล้วนะคะ เอฟ ซี ฝนมาแล้วเนาะนี่นะคะต้นนี้เป็นศิลา
ต้นโน้นก็ได้
ศิลาหุ้มทองแผงเขียวด่างนะคะต้นนี้ก็ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่เนาะ ค่ะก็โทร add ไลน์หาป้าเขียวได้นะคะบอลด่างๆป้าเขียวมีหลายต้นนะวันนี้ป้าแมวก็ต้องรีบไปก่อนนะคะเอฟซีจ๋า
ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
นี่นะคะฝนตกนะคะมามืดตึ๊บเลยเนาะ สวัสดีไปกระบอลสีสวยๆของป้าเขียววันนี้นะจ๊ะ เอ้าย้ำเบอร์โทรเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้ท้ายคลิป
เออเออศูนย์
สวัสดีค่ะ